อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องของ ChefSripayak กันอีกเช่นเคย และวันนี้เนี่ยเราก็จะมีพัสดุตัวนี้มาส่งครับ เป็นตัวพัดลมของทาง smarthome นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวได้จากการเคลมนะครับ ซึ่งนั่นแหละวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าเคลมกันนั่นเอง ในช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะมีการแนะนำการสอนว่าเราจะสามารถเคลมสินค้าจาก smarthome ได้ยังไงด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยตัวประกันของตัวนี้เนี่ยเท่าที่ทุกคนเข้าใจก็คือการเคลมของส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วนะที่ทุกคนเข้าใจก็คืออ่ะเราต้องเอาของไปส่งคืนที่บริษัทที่เราจะเคลมซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยุ่งยากครับแต่ว่าทาง smarthome เนี่ยผมไปรู้มาว่าประกันของเขาเนี่ยก็คือ on-site service ก็คือเขาจะสลับเขาจะเปลี่ยนของมาให้เราเลยนั่นเองนะซึ่งก็คือตัวพัดลมตัวนี้ แต่ก็นั่นแหละมันก็จะมีข้อเสียคือเขามีประกันสามปี แต่ว่าทำไมคุณภาพสินค้ามันถึงเสียเร็วอะไรอย่างนี้นะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยจริงๆผมซื้อพัดลมตัวนี้มาประมาณ ห้า เดือนที่แล้ว และล่าสุดคือบันน้องเขาก็ได้จากเราไปแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้เคลมตัวใหม่มา ซึ่งผมดองมาไว้ประมาณ สอง อาทิตย์แล้ว ผมยังไม่ได้แกะเลย แล้วผมก็แบบมีความกังวลใจว่าเออผมเพิ่งจะเคลมมา แล้วการเคลมตัวนี้คือเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ให้ผมเลย มันคนละตัวกันแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ที่ส่งมาให้อ่ะคือผมแลกเลย ก็คือเอาตัวเก่าแลกตัวใหม่อะไรอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะเลยละกัน
A few minutes later.
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าผมไม่ได้กะรีวิวตัวพัดลมตัวนี้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันพัดลมอะครับมันไม่สามารถที่จะรีวิวอะไรมากมายได้อยู่แล้ว ยกเว้นว่าโอเคเราเอาหลายๆรุ่นมาเทียบกันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความว่าทีนี้มันดันเสียพอดี แล้วเราก็ดันเคลมเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเออมาลองมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันดีกว่าว่าเออของที่เคลมเนี่ยเป็นของเก่าหรือของใหม่ให้เปลี่ยนใหม่ให้เลยอะไร เพราะว่ามันก็จะมีในกรณีที่โอเคทางบริษัทอาจจะอาจจะนะ อันนี้ผมย้ำว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวไม่รู้ข้อมูลว่าจริงแท้แค่ไหนเออก็คือผมคิดว่าเขาอาจจะเอาตัวเก่ามาซ่อมแล้วเอามาเป็นตัวเคลมตัวใหม่อะไรอย่างนี้ ผมคิดอย่างนั้นนะ ซึ่งโอเคแหละถ้ามันใช้ได้ผมก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกเพราะว่าสุดท้ายอ่ะการเคลมก็คือเป็นการซ่อมอยู่ดีครับทุกบริษัทคือการเคลมคือการซ่อมอยู่แล้ว อันนี้เขาเอาตัวเก่าจากที่อื่นก็ได้แล้วก็เอามาซ่อมแล้วก็มาเปลี่ยนให้เราใหม่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะตรงจุดๆนั้น แต่ว่ามันก็อาจจะแบบกระทบต่อความรู้สึกเนาะสำหรับใครหลายๆคนได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งก็นั่นแหละผมก็เลยโอเค แกะให้ดูเลยว่าตัวใหม่หรือตัวเก่าเอ้ยจ้ะ อือโอเค หน้าตาคือเหมือนใหม่มากครับ โดยรวมโดยรวมโดยรวมในกล่องคือเหมือนใหม่มากๆ นี่คือชิ้นแรกนะ อันนี้ฐานพัดลม ซึ่งฐานพัดลมก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนจะปกติดีคิดว่านะ คือตัวฐานเนี่ยโดยรวมแล้วใหม่ครับ โอเค ฐานใหม่ หน้ากากพัดลม นี่คือใบพัดพัดลม ซึ่งโอเค ใหม่เหมือนกันครับ ตัวพระเอกหลักแล้วครับ คือตัวมอเตอร์เนาะ แต่ว่ามันค่อนข้างใหญ่ครับ แกะค่อนข้างลำบากเลยทีเดียว นี่ครับเห็นตรงนี้ไหมครับไอตัวมอเตอร์ตรงนี้เห็นไหมเออไอตรงแกนมันเนี่ยเขาจะมีเหมือนทาน้ำมันเอาไว้เนาะเออคร่าวๆประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วดูใช้งานกันดูเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันโอเคครับก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวพัดลม smarthome ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตัวที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่นะตอนนี้ก็คือเสียงผมปนกับเสียงพัดลมเบอร์หนึ่งของตัว smarthome นั่นเองท่านผู้ชมคิดคิดเห็นอย่างไรบ้างซึ่งโอเคแหละผมจะมี footage ขึ้นมาดูนะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงโอเคซึ่งต่อไปก็จะเป็น เบอร์สอง นี่คือเสียงพัดลมเบอร์สองนะครับท่านผู้ชม อืมมันก็เย็นดีนะเบอร์สาม ซึ่งโอเคแหละนี่คือเสียงพัดลมเบอร์สาม แล้วก็ปิดลงนะโอเคก็คร่าวๆมันก็จะแรงประมาณนี้แหละเพราะว่าตัวพัดลมเองมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องรีวิวขนาดนั้นอยู่แล้วอะเข้าใจไหม แต่ว่าหลักๆอะคือที่ผมมาทำคลิปนี้เนี่ยคือผมพอจะรู้ระดับหนึ่งว่าคนใช้แบรนด์ smarthome เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วบางคนเขาไม่รู้วิธีการเคลมอะไรอย่างนี้ผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆสำหรับใครที่เออสนใจอยากจะไปเคลมของอะไรเงี้ยซึ่งแบรนด์ smarthome เนี่ยราคาถูกแต่ว่าของก็จะตามราคาเนาะจะไม่ได้ดีอะไรมากแต่ก็สมราคาใช้งานมีมาตรฐานมอกอะไรอย่างนี้ก็นั่นแหละเป็นเหตุผลทำไมว่าผมถึงซื้อพัดลมแบรนด์นี้ถึงมันอาจจะเสียเร็วไปหน่อยก็ตามใช้ประมาณห้าเดือนแล้วเสียแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความยุ่งยากระดับหนึ่งอยู่ครับเพราะว่าด้วยตัวแอดมินที่ตอบแชทเราเนี่ยค่อนข้างช้าครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยจะมาแนะนำว่าก่อนที่จะส่งข้อมูลนะให้เราเตรียมข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วส่งไปทีเดียวเลยซึ่งโอเคแหละเดี๋ยวผมจะทำการเปิดแชทแล้วแนะนำให้ท่านผู้ชมแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วผมคุยอะไรไปบ้างประมาณนี้ก็คือหนึ่งชื่อนามสกุล สองที่อยู่ปัจจุบัน สามเบอร์โทร สี่รุ่นสินค้า ห้าวันที่ลูกค้าได้รับสินค้าก็คือเราที่จะเคลมนั่นเอง หก ก็คือช่องทางการสั่งซื้อว่าท่านผู้ชมซื้อมาจากทางไหน ไม่ว่าจะเป็นตัวของแอป Lazada เองหรือว่าตัวของ Shopee เองหรือตัว TikTok Shop อันนี้มีเหมือนกันแล้วก็ราคาที่ซื้อแจ้งให้ครบถ้วนเนาะแล้วก็ปัญหาการใช้งานที่เจอแต่ว่ามันก็จะมีอีกนิดหน่อยก็คือถ้าเราเขียนตัวพวกนั้นครบแล้วอะก็บางทีเขาตอบช้าครับแล้วมันจะกลายเป็นว่ามันต้องเสียเวลาอีกวันสองวันสามวันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะเขาก็เลยจะขอเป็นตัวการถ่ายรูปตัวสินค้าแล้วก็ถ่ายรูปตัวคำสั่งซื้อของเรานะมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เนาะมันอันนี้ของตัว Lazada นะก็ผมคิดว่าถ้าใครซื้อของออนไลน์เนี่ยก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วว่ามันต้องทำอะไรยังไงนะก็เตรียมไว้ครบถ้วนแล้วก็เขาก็จะพิมพ์รายละเอียดมาเพิ่มเติมครับแล้วก็คือเขาก็บอกว่ารอ ห้าถึงเจ็ด วันซึ่งมันไม่ใช่ ห้าถึงเจ็ด วันเลยเพราะว่าจากที่ผมลองดูคือมันจะมาเสียเวลาไอ้ตรงแชทเนี่ยครับอย่างเดียวเลยที่มันที่มันจะเสียแต่ว่าตอนมาส่งอ่ะมันก็แค่ สาม สี่ วันเองครับ มันไม่ถึง ห้า วันด้วย เอาจริง ๆ มันถือว่าเร็วมากเลยนะสำหรับการก็คร่าวๆประมาณนี้เอาไว้ผมมาแนะนำเพื่อเออให้ท่านผู้ชมที่แบบอาจจะหาแบบมีสินค้า smarthome ทิ้งไว้ที่บ้านนะเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยแบบพอมันเสียอะไรเงี้ยก็ก็ไปเคลมเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการเคลมเนี่ยว่ากันตามตรงประกัน สาม ปีจะเคลมได้ทีเดียวใช่มันมันคือจริงๆมันไม่ได้เคลมได้ทีเดียวครับคือมันเคลมได้เรื่อยๆ แต่ทีนี้มันไม่ใช่ทุกคนที่สะดวกไปเคลมโดยตรงอะครับเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย แต่ครั้งต่อไปเนี่ยเราที่เป็นลูกค้าจะต้องส่งของไปให้เขาเอง ซึ่งของผมมันเป็นพัดลมไงมันใหญ่มันวุ่นวายมากๆ ก็คือก็คงผมก็คงไม่เคลมแล้วถ้าเสียอีกเสียอีกคือผมก็โยนทิ้งละก็แบบเก็บโครงแล้วไว้ใช้ทำอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับกดเอ่อไลค์กด subscribe และกดแชร์กันเยอะนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย